การใช้เทคโนโลยีให้เกิดประโยชน์ในชีวิตประจำวัน 1. บทนำ แนะนำความสำคัญของเทคโนโลยีในยุคปัจจุบัน กล่าวถึงว่าทำไมการใช้เทคโนโลยีอย่างมีประสิทธิภาพจึงเป็นสิ่งสำคัญ 2. เทคโนโลยีกับการศึกษา การใช้แพลตฟอร์มออนไลน์ในการเรียนรู้ เช่น คอร์สออนไลน์ วิดีโอสอน แอปพลิเคชันช่วยในการจัดการการเรียนเช่น การบันทึกโน้ต หรือการวางแผนการศึกษา 3. เทคโนโลยีกับการทำงาน การใช้เครื่องมือดิจิทัลในการเพิ่มประสิทธิภาพการทำงาน เช่น การทำงานร่วมกันแบบออนไลน์ แอปจัดการโปรเจกต์ การใช้เทคโนโลยีในการสร้างสมดุลระหว่างชีวิตส่วนตัวและการทำงาน 4. เทคโนโลยีกับการสื่อสาร ประโยชน์ของแอปพลิเคชันสื่อสาร เช่น Zoom Teams ในการเชื่อมต่อกับคนที่อยู่ไกล การใช้โซเชียลมีเดียเพื่อการสร้างเครือข่าย และการแลกเปลี่ยนความรู้ 5. เทคโนโลยีกับการดูแลสุขภาพ การใช้แอปสุขภาพและฟิตเนส ในการติดตามสุขภาพและการออกกำลังกาย เทคโนโลยีทางการแพทย์ที่ช่วยให้การรักษาเป็นไปได้อย่างมีประสิทธิภาพ 6. เทคโนโลยีกับการประหยัดพลังงานและสิ่งแวดล้อม การใช้เทคโนโลยีที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม เช่นบ้านอัจฉริยะ แอปพลิเคชันในการติดตามการใช้พลังงาน 7. สรุป ย้ำถึงความสำคัญของการใช้เทคโนโลยีอย่างมีสติ เชิญชวนให้ผู้ชมแชร์ประสบการณ์การใช้เทคโนโลยีในชีวิตประจำวัน 8. ปิดท้าย ขอบคุณผู้ชมที่รับชม เชิญชวนให้กดติดตามและแสดงความคิดเห็น